บรรยากาศตอนนี้ก็ สองทุ่ม50ครับผมนะครับ ก็กำลังไล่ เขาเรียกอะไรนะ IP บอก ผมก็เรียกไม่ถูกนะเกี่ยวกับไฟ กำลังไล่เช็คไฟพาครับ สองฝั่งนะครับ น่าจะยาวอยู่ครับคืนนี้นะฮะสำหรับเวทีคอนเสิร์ตงานช้างนะครับของทีมงาน ไอเอสซาวด์แอนด์ไลท์ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะฮะ คิดว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้ก็จูนระบบครับวันที่14ครับ งานเริ่มวันที่15เด้อครับวันที่15นะครับพฤศจิกา คืนแรกครับผม คอนเสิร์ต เริ่มทำการแสดงประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับ จะไม่มีวงเปิดนะครับเหมือนทุกปีนะครับปีนี้ จะไม่มีวงเปิดนะครับจะปรับ การแสดงตามความเหมาะสมนะครับผม ก็ลุ้นนะครับลุ้นหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ชายแดนครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ก็ยัง 50-50 กันอยู่ครับไม่รู้ว่า งานจะ จบงานไหม <laughs> คุยกับทางเฮียโยอยู่ครับผมนะ ชายแดนก็ตึงเครียดเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่พรุ่งนี้ผมก็จะเข้ามาครับเข้ามาเพราะ เสี่ยปรีชาครับจะเข้ามาทำการจูนระบบให้กับ ไอเอสซาวด์แอนด์ไลท์ นะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเข้ามาอีกช่วงบ่ายๆนะครับนะ อันนี้ก็ของน้องบอลครับ OB นี่ใช้คีย์บอร์ดด้วยนะครับผมเนี่ย แต่ละปีสรรหาอะไรมาเล่นใหม่ๆพอสมควรนะครับ บอลครับ มิกก็จะเป็นนะครับ ตัว Allen and Heath นะครับผม เอกลักษณ์ของ ไอเอสซาวด์แอนด์ไลท์ ก็ประมาณนี้ครับผม เฮียบอกว่าเอานั่งร้านออกประมาณ4ช่องนะเพราะพื้นที่มันแคบครับปีนี้พื้นที่แคบลงนะครับ แคบลง ฝั่งตรงนี้ก็เป็น ปีที่แล้วยังสร้างไม่เสร็จครับปีนี้เสร็จแล้วนะครับ สนามกีฬาศิลปะมวยไทยสุรินทร์ภักดีนะครับตรงนี้ น่าจะอีกนานพอสมควรครับ พรุ่งนี้น่าจะสมบูรณ์แหละสำหรับไฟแสงสีนะครับ วันนี้ก็คง แก้วคงไล่ address ของไฟครับ ให้มัน สมบูรณ์ให้มันเหมือนกัน บอลทำอะไรเนี่ยสายแลนหรอ สายจอ ปีนี้รู้จอเพิ่มมาครับผม จอสั่งจอมาเพิ่มหลายตาราง เมตรอยู่ ทีมงานน่าจะทำงานกัน ดึกพอสมควรแล้วครับนะ พรุ่งนี้จะได้งานเก็บงาน ไม่เยอะมากนะครับ อันนี้ ไฟนี่ยังเหลือเยอะนะ เฮียบอกว่า บีมนี่ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เพราะแกทำเวที2เวทีครับ ปีนี้แกลงทุน เป็น2หน่วยนะครับสำหรับงานเวทีนะครับ พวก power อะไรนี่ก็ออนระบบหมดแล้วนะ เปิดลองซาวครับแต่ว่า เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ชมบรรยากาศสมเขาเรียกอะไรนะบรรยากาศจริงนะครับ ทุกอย่างน่าจะลงตัวที่วันพรุ่งนี้นะครับ พอกันจูนระบบอะไรก็ทำกันวันพรุ่งนี้นะครับก่อนวันงานหนึ่งวันนะครับงานจริงวันที่15ครับ คืนแรกก็เล็กเรนครับ คืนแรกคืนวันที่15เล็กเรนครับ คืนวันที่16แอนอรดีครับคืนวันที่17ใหม่พัชรีครับผมนะ แล้วก็18 19 20ลืม <laughs> ศิลปิน ก็มากันได้เด้องานนี้ปีนี้ไม่มีวงเปิดนะครับ ก็ ศิลปินเริ่มแสดงอยู่ที่ เวลา 21:30 น.เป็นต้นไปครับ ก็สถานการณ์ชายแดนก็ ตึงเครียดก็อย่าพึ่งอะไรมากมายเด้อ รองานช้างผ่านไปก่อนก็ได้ครับยิ่งดีครับผม โอ้ด้านหลังเป็นโคลนอะ รถจอดไม่ได้หรอก โอ้ครับสภาพ โอ้ ออระบบไว้หมดแล้วครับ9004 6แท่น คิว 14,000 1 2 3 4 5 6 7นะครับ7แท่นใช้6นะครับสเปร์1ทีมงานก็จะพากันนอนอยู่ใต้เวทีนี้แหละ ทาร์ปทางระบบนะครับผม2 4 6 8 10 12 14 16 16 16ใบใช่ไหม2 4 6 8 10 12 14 16 16ใบครับเสียงกลางต่อข้างนะครับผม โลก็จะเป็นตู้ของ บาวเทคครับ83 24ครับ24ตู้เป็นตู้21นิ้วครับ ทีนี้เฮียแกใช้เครื่องปั่นไฟตัวเดียวครับ อาจจะยังไม่เห็นความสวยงามทางด้านไฟแสงสีนะครับวันนี้นะครับ ทีมงานกำลังไล่ เซต โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ความสวยงาม ของเวทีคอนเสิร์ตนะครับ งานช้างสุรินทร์ ปี 2568 ครับผม รอชมวันพรุ่งนี้แล้วกัน ความสวยงามทางด้านไฟแสงสีเสียงนะครับ วันนี้ น่าจะไม่ทันครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ